สวัสดีครับ กลับพบกับผม Mozart-Audio อีกครั้งนะครับ พอดีเนี่ย <coughs> วันนี้ เนื่องจากว่า เมื่อช่วงกลางวัน พี่ วุฒิสลาวุธแมกเนตนะฮะ ได้ตั้งคำถามขึ้นมาบน Facebook นะครับว่า ไอตัวเครื่อง แอมเนี่ย volume เวลาเร่งเนี่ย เร่งน้อยๆแล้ว เสียง ที่ได้ สำหรับตัวที่เร่งน้อยแล้วดังเนี่ยกับตัวที่เร่งดังแล้วได้เสียงเท่ากันเนี่ย หมายความว่าไอตัวที่เร่งน้อยกว่าเนี่ยมีกำลังเยอะกว่าจริงไหม เอาตรงๆเลยแล้วกันนะครับผมไม่อ้อมค้อมเลย ไปเอาความคิดอย่างนี้มาจากไหนโอ้โหคิดได้ยังไง volume มันไม่เกี่ยวเลยนะฮะก่อนจะวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องนี้ต้องเข้าใจพื้นฐานก่อนนะว่า volume ที่ใช้อ่ะ มันเหมือนกันหรือเปล่า อย่างเช่น ไอตัวเครื่องที่ถูก ส่วนมากก็จะใช้ volume ที่มัน เป็น volume ถูกๆอะครับ แรงเร่งในตอนต้นเนี่ยมันแรงเร่งเยอะแต่พอเร่งไปสักพักหนึ่งเนี่ย ประมาณสัก9 โมง 10 โมงไม่เกิน 11 โมงเนี่ยมันจะเริ่มล้าแล้ว หลัง 11 โมงไปจนถึงบ่ายโมงบ่าย 2ถึง 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นเลยเนี่ย มันไม่มีกำลังขึ้นแล้วครับมันหมดแล้ว มันเล่นมันเป็น volume ที่ไม่ดีมันเป็น volume แรงต้นนะครับ ถ้าจะวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องนี้ต้องเข้าใจ volume ก่อนนะครับว่า volume เนี่ยมันมีกี่ประเภทนะครับ เดี๋ยวผมไว้ทำคลิปอธิบายเพิ่มเติมดีกว่าแต่ว่าต้องเข้าใจก่อนนะ volume ที่ดีๆเนี่ยมันจะมี volume ที่เป็น volume เขาเรียกว่า volume step นะกับ volume linear นะฮะซึ่ง2ตัวนั้นเนี่ยคือคุณหมุนเยอะมันมาเยอะ คุณหมุนน้อยมันก็ออกน้อยนะฮะโดยเฉพาะ volume linear เนี่ย จะใช้กันอยู่ในเครื่อง Mark Levinson นะฮะ เวลาหมุนนิดเดียวเนี่ย โหไวมากนะหมุนเร็วนะ Jeff Rowland ก็ใช้ หมุนนิดเดียวเนี่ยสมมุติเราหมุนเร็วเนี่ยนิดเดียว volume มันจะขึ้นฟุบเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราหมุนค่อยๆช้าๆมันจะขึ้นทีละ 1.5 dB อย่างเงี้ย โอ้โหนี่คือของดีมากนะ โอ้ไม่ธรรมดานะ แล้ว Mark Levinson นี่ volume ที่เขาเป็นบริษัทที่เขาทำให้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดชื่อบริษัท Penny and Gill ซึ่งเป็นบริษัททำไฮดรอลิกนะฮะ เวลาหมุนเนี่ย volume มันจะหนืดๆถ่วงมือนะฮะหมุน แล้วมันจะเป็น volume แบบ linear ก็คือยิ่งหมุนมากก็ถึงจะดังนะครับหมุนน้อยๆก็จะเบาๆนะครับ ไม่ใช่แบบที่จินตนาการกันเลยนะฮะว่าแบบโอ้โหหมุน นิดเดียวแล้วเสียงดังเนี่ยเป็นของดี คิดไปได้นะ ตรงกันข้ามกับความรู้ความเป็นจริงเลยครับตรงกันข้ามกันเลย ของดีเนี่ยครับต้องหมุนเยอะหน่อย มันถึงจะออกมาตาม step ที่เราหมุนนะครับ อย่างผมใช้ preamp ผมเนี่ย ผมก็ใช้ volume step ของ Elma ของสวิตเซอร์แลนด์ หมุน1 tick ก็ออก1 tick นะฮะ1 tick ก็อาจจะ0.5 dB นะฮะ ยิ่งหมุนเยอะก็จะยิ่งดังนะปกติผมฟังถ้าเกิดว่าจะเอาให้มันดังเต็มที่เนี่ยในบ้านก็ประมาณสัก แล้วเราเที่ยง แล้วถ้าเกิดว่าเพลงไหนอัดลึกหน่อยก็ประมาณบ่ายโมง นี่นะฮะ volume ดีๆเป็นอย่างนี้นะฮะ ไม่ใช่ว่าหมุนนิดเดียวแล้วก็จะดังลั่นแล้วถือว่าเฮ้ยแอมตัวนี้เป็นแอมที่ผลิตมาดีมีกำลังสำรองที่ดี นะครับหรือ volume ที่ใช้เป็น volume ที่ดีเนี่ยไม่ใช่เลยนะ ไม่เกี่ยวกันเลยแล้วก็โดยส่วนใหญ่จะเป็นทางตรงข้ามด้วยไม่ใช่เป็นทางในทิศทางนั้นนะฮะเข้าใจผิดนะฮะ ก่อนที่จะวิเคราะห์วิจารณ์เรื่องว่าแอมตัวนี้ volume หมุนเท่านี้ดีกว่าแอมอีกตัวหนึ่งเนี่ยต้องเข้าใจเรื่องรากฐานของ volume นะอย่างเหมือนที่ ผมบอกนะฮะแล้วก็ ไม่สามารถนะฮะจะเอาแอม2ตัวมาแล้วก็มาเทียบกันว่าเฮ้ยไอตัวนี้ volume เท่านี้ไอนี่เสียงดังกว่าไอตัวหนึ่งเนี่ยไม่ได้นะฮะมันคนละวงจรคนละการออกแบบ คนละทฤษฎี คนละ บริบทเลยฮะมันไม่ได้นะครับ เราเทียบกันในต้อง Apple to Apple นะฮะอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดไอตัวแอมตัวนี้ ใช้ volume ยี่ห้อเดียวกันแบบนี้วงจรออกแบบแบบคล้ายๆกันอย่างนี้ มันยังพอเทียบเคียงได้เป็น Apple to Apple นะฮะ นี่เรียกว่าเอา cross over function นะเอา Krell มาเงี้ยมาเทียบกับ Moon อย่างเงี้ย หรือเอา Moon ไปเทียบ Jeff งี้หรือเอา McIntosh ไปเทียบ Mark Levinson เงี้ย มันไม่ได้นะครับ คือเทียบกันเนี่ยเทียบกันในเรื่องของ dB output ได้ เรื่องเสียงเรื่อง character เทียบได้นะครับในความดังที่เท่ากันเอามิเตอร์มาวัดเนี่ย <coughs> ในความดังที่เท่ากันเนี่ยวัดได้ว่าเฮ้ยตัวไหนเสียงคุณภาพเป็นยังไง ด้วยตัวเราด้วยหูเราด้วยทีม หรือเพื่อนๆที่นั่งฟังด้วยกันให้คะแนนกัน weight กันเฉลี่ยกันอย่างนี้ได้ แต่จะบอกว่า volume ตัวนี้เทียบกับ volume อีกตัวหนึ่งใน volume ที่เท่ากันแล้วไอ้นั่นดังกว่าไอ้นี่แล้วถือว่าไอ้นี่ ดีกว่าไอ้นั่น ไม่ได้นะฮะมัน ไม่มีใครเขาทำกันอย่างนั้นนะฮะ ระดับโลกเขาก็ไม่ได้ test กันแบบนี้นะฮะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าเอาความคิดนี้มาจากไหนนะผมก็เจอลูกค้าที่ชอบมา test เครื่องเสียงก็อยากจะ คิดว่าแบบนี้คือดีนะจริงๆไม่ใช่นะครับต้องเข้าใจนิดนึงนะฮะ ต้องดูรากฐานของ volume ก่อน แล้วอีกประเภทหนึ่งก็คือ ต้อง test ใน volume ในระดับดังสุดๆของแอมอย่างเงี้ยครับ ว่าลำโพงมันรับได้ไหมหรือแอมมันสามารถที่จะไปได้สุดขนาดนี้ได้ไหม ไม่ได้นะครับ มันพังหมดนะครับเป็นความคิดที่ผิดนะครับเป็นความคิดที่ผิดแล้วก็ ไม่ควรที่จะเชื่อกันลักษณะแบบนี้ ไปอีกเลยนะฮะถ้าได้ฟังคลิปนี้แล้วก็ขอให้เข้าใจกันให้ถูกต้องนะครับว่าการที่เราจะดูแอมเนี่ยเราต้องดูถึงรากฐาน ทฤษฎีการออกแบบรูปแบบวงจรอุปกรณ์ที่ใช้ นะครับการ ดู ลักษณะในการ สร้างนะครับ ดูผู้สร้างนะครับอย่างนั้นนะแต่ไม่ใช่มาดูกันแค่เรื่อง volume แล้วมาเทียบกันว่าแอมตัวนี้กับแอมตัวนั้นอะไรดีกว่าอะไรโดยการหมุน volume อันไหนหมุนน้อยตัวนั้น ดีกว่าอีกตัวหนึ่งไม่ได้ฮะ มันมีข้อมูลลึกซึ้งกว่านั้นที่มันควรจะ ต้องพิจารณามากกว่านั้นไม่ใช่ว่าดูกันโดย คร่าวๆแบบนี้แล้วจะวิเคราะห์วิจารณ์กันได้นะ ก็คลิปนี้เอา สั้นๆนะครับ แค่นี้ก็พอนะฮะฝากนักเล่นทั้งหลายนะครับถ้าเกิดพูดถึงว่า เชื่อเรื่องนี้อยู่ก็ขอให้เปลี่ยนความคิดนะฮะ มันไม่ถูกต้องนะครับ เท่านี้แหละครับสวัสดีครับ